สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราพามาเที่ยวตลาดน้ำขวัญเรียมค่ะ เดี๋ยว เราจะเมื่อเช้าเนี่ยเสียดายมากเลยเรามีตักบาตร ทางเรือนะคะ เดี๋ยวจะเอา ที่บันทึกเทปให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังอยู่หน้าตลาดน้ำค่ะ นี่นะคะ ตลาดน้ำขวัญเรียมค่ะ นะคะ ตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ เมื่อกี้นี้พี่ๆสวยๆสาวสวยสวนะคะสวยวันสวยคืนชุดเมื่อกี้นี้มาจากชมรมแอโรบิกค่ะที่ไหนคะสวนสยาม
อมรพันธ์นคร
อมรค่ะอมรพันธ์ด้วยนะคะค่ะก็เป็นโครงการที่หน่อยเริ่มต้นเอาไว้นะคะใน
สยาม
สมัยที่เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขร่วมกันกับรัฐมนตรีวิชาญนะคะร่วมทำงานกันไว้แล้วก็พี่ๆดีใจที่พี่ๆยังเข้มแข็งยังเต้นแอโรบิกอยู่นะคะสุขภาพดีไหมคะ
ดีค่ะ
สุขภาพดีนะคะ ก็ขอบคุณนะคะแล้วเดี๋ยวไปช่วยกันนะคะอ้าวคุณวิทย์มาไหนเมื่อกี้มีหมู่บ้านนักกีฬา
หมู่บ้านนักกีฬาครับ
ตอนนี้มาเรามาแทรกหลัง เขตคลองสามวานะคะจิรายุอ้าวสองท่านนี้สูงมากเลยไปข้างหลัง
ดีค่ะ
นะคะ ถ่ายรูป เข้ามาค่ะนี่จิรายุห่วงทรัพย์นะคะห่วงแต่ทรัพย์นะคะเนี่ย ขออนุญาตย่อกัน ย่อหน่อยหนึ่งขนาดนี้ ย่ออย่างนี้ นะคะนี่คือทีมงานคลองสามวาค่ะคลองสามวาจิรายุห่วงทรัพย์สู้ไหมคะสู้ ไหมคะสู้ไหมคะสู้ ยอดเยี่ยมเลยค่ะกล้องไหนคะ
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ1 2สู้ไหมคะ1 2 3
สู้ไหมคะ ทีมเน็กเจนเข้ามาเลยเนี่ยสองคนเนี่ยเข้ามาเลยไม่ใช่คุณน่ะคุณน่ะ เข้ามานี่ย่อๆข้างหน้า พี่ยุอยู่กลางเอามาอยู่ประกบเอกมาประกบด้านนี้เอกย่อมา อ้าว
ครับ1 2 3
พร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อมคะ พร้อมไหมพร้อมคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะอ้าวใครจะพาเที่ยวตลาดน้ำขวัญเรียมได้เนี่ยก็คงต้องเจ้าถิ่นนะคะคุณวิชาญนะคะ คุณวิชาญเล่าเรื่องนี้หน่อยค่ะว่าตลาดน้ำนี้เรามาอยู่ตรงนี้กันนิดนึงนะคะเราจะเห็นว่าบรรยากาศดีมากนะคะบรรยากาศดีมากมีวัดอยู่สองฝั่งนะคะมีสะพานสวยงาม ดูขออนุญา ได้ดูนะคะ มีวัดอยู่สองฝั่งเลย วัดด้านขวานี้เราเรียกว่าวัดบำเพ็ญเหนือ ส่วนด้านซ้ายเป็นวัดบางเพ็ญใต้นะคะ ฝั่งขวาเป็นบำเพ็ญฝั่งซ้ายเป็นบางเพ็ญนะคะ ก็ขอให้เจ้าถิ่นนะคะ ก็คือคุณวิชาญรัฐมนตรีวิชาญนินชัยนันท์ได้เล่าเรื่องให้ฟังเลยค่ะ
ครับ
อ้าว
วันนี้เรากำลังมายืนอยู่ณตลาดน้ำขวัญเรียมนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยเราเห็นเป็นคลองแสนแสบนะครับคลองนี้เป็นคลองขุด นะครับเกิดจาก ในสมัยก่อนสงครามเก้าทัพเนี่ยนะครับรัชกาลที่1เนี่ยดำริว่าการเดินทัพในสมัยก่อนเนี่ยเดินทางบก ก็เลยทรงดำริว่าจะมีการขุดคลองเพื่อเป็นการนำยุทธปัจจัยต่างๆในการป้องกันเรื่องความมั่นคงของประเทศนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ทรงดำริไว้แต่ไม่ได้ทรงเป็นผู้ดำเนินการนะฮะ มาดำเนินการขุดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3นะฮะ ประมาณ ความยาวประมาณ78กิโลเมตร
78 กิโลเมตรค่ะ
และ ครับ ไปถึงจากทางฝันฟ้าปัจจุบันนะฮะ ไปจนถึง
จากผ่านฟ้า
ฉะเชิงเทรานะครับ
จากผ่านฟ้าผ่านมาเรื่อยๆ
ครับ
ตรงนี้เขตมินบุรี
ครับ
ซึ่งจะเป็นมินจะผ่านมินบุรี
ครับ ครับ
ผ่าน เขตสะพานสูงนะคะ
ครับ
เขต
คันนายาว
คันนายาว
หนองจอก
หนองจอกนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปทะลุที่
ฉะเชิงเทราฮะ
ฉะเชิงเทรานะคะ
ครับ ก็เป็นทางนะครับจนกระทั่ง ในสมัยรัชกาลที่5ดำเนินการขุดเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นเนี่ยรัชกาลที่5เนี่ยนะครับก็ทรงเสด็จประพาสต้น มาที่พื้นที่นะครับในคลองแสนแสบแห่งนี้
ค่ะ
ด้วยเรือมาดยอดชยา นะครับ ประมาณปี
เป็นไงเรือมาดยอดชยานี่คือยังไง
เป็นเรือหกแจวนะฮะสมัยพระองค์ท่านเนี่ยจะเสด็จประพาสต้น
เรือหกแจว
ทางชนมาศก็คือพระองค์ท่านเนี่ย พระองค์ท่านจะเสด็จในลักษณะสามัญชนนะฮะ สามัญชนเพื่อที่จะ ทรงเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ท่านประชาชนเป็นอย่างไรในขณะนั้น
ค่ะ
นะครับ ในส่วนของคลองแสนแสบเนี่ยจะเห็นว่าพี่น้องประชาชนสมัยก่อนเนี่ยจะปลูกบ้านนะครับอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับตามริมคลองอยู่ตลอด เป็นกลุ่มเป็นหมู่บ้านต่างๆนะครับแล้วก็มินบุรีเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่พระองค์ท่านทรงพระกรุณาโปรดเกล้าจัดตั้งเป็นจังหวัดนะฮะเมื่อปี 2445 คู่กับธัญบุรีมีนแปลว่าปลาธัญบุรีแปลว่าข้าว ซึ่งเป็นเมืองอยู่ในส่วนของชานพระนครนะครับ แล้วก็พระองค์ท่านเนี่ยเสด็จประพาสต้น นะครับเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2400 นะครับ 43 จากตรงนั้นเนี่ย หลังจากนั้นนะครับพระองค์ท่านเนี่ย ก็ทรงประพาสต้นณหัวเมืองต่างๆแล้วก็ทรงเขียน เป็นจดหมายประพาสต้นถึงมินบุรี นะครับ จนถึงส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2475 สมัยรัชกาลที่ 7 เนี่ย สภาพเศรษฐกิจช่วงนั้นไม่ดีนะครับก็เลยทรงนะครับทรงยุบเมืองมินบุรีหรือจังหวัดมินบุรีในขณะนั้น แล้วก็ยุบทางธัญบุรีนะครับให้เป็นอำเภอนะครับอำเภอหนึ่งของ พระนครในขณะนั้นนะครับแล้วก็มาควบรวมเป็นกรุงเทพมหานครจะเห็นว่าคลองแห่งนี้นั้นมีประวัติหลายอย่างนะฮะเช่นต้นตำนานขวัญเรียมนะฮะทุ่งบางกะปิ นะครับ ในส่วนต่างๆเหล่านี้ พี่น้องประชาชนที่มานะครับในตลาดขวัญเรียมแห่งนี้นะฮะจะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ โดยเฉพาะในวัด บางเพ็งใต้กับบางเพ็งเหนือนะครับ
จะเรียกไม่เหมือนกันนะคะฝั่งเหนือเนี่ยเป็น
จะเห็น ฝั่ง
บำเพ็ญ
บางเพ็งฮะ
แต่ว่าพอฝั่งใต้เป็นบางเพ็ญบางเพ็ญเป็นชื่อโบราณ
เป็นบางเพ็ง ฮะ ครับ
นะคะแล้วตอนหลังก็เรียกแบบเปลี่ยนกันมาอ้าวค่ะ
ครับ ครับ
ท่านไกด์กิตติมศักดิ์ค่ะรัฐมนตรีวิชาเล่าความเป็นมาต่อแล้วเดี๋ยวจะมีบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งมานั่งเล่าให้เราฟังนะคะ
ฮะฮะ ครับ ครับ ส่วนตรงนี้นั้นนะครับก็เป็นที่นับถือนะครับสักการะบูชาของพี่น้องชาวมินบุรีทั้งสองวัดนะฮะแล้วก็พื้นที่เขตใกล้เคียงนะครับจะเห็นว่าสภาพ ของทั้งสองวัดเนี่ยเกิดขึ้นนะครับในสมัยปลายรัชกาลที่ 4 นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งบอกกล่าวได้เลยครับว่า ตลาดน้ำขวัญเรียมแห่งนี้เป็นพื้นที่ซึ่งสร้างเศรษฐกิจนะครับให้กับชาวมินบุรีนะครับโดยเฉพาะในส่วนของความสวยงามนะครับที่มีทัศนียภาพบริเวณริมคลองแสนแสบเนี่ยนะครับก็ดูจากทัศนียภาพแล้วเนี่ย
สวยมากเลยค่ะ สวยมาก
จะเห็นว่าสวยงามมากนะครับ
ค่ะมีสะพานที่สวยงาม
แล้วก็ มีสะพานนะครับสะพานอันนี้ออกแบบไว้สวยงามมากนะ
เป็นรูปเรือ ค่ะ
ลักษณะ โค้งเหมือนลำเรือนะครับมีกระดูกงูต่างๆซึ่งเป็นโครงสร้างต่างๆซึ่งสามารถดูได้นะครับว่าเป็นความสวยงามแล้วก็จะมีสะพานด้านหลังนะฮะ
ค่ะ สะพานหลังนี่สะพานเก่าใช่ไหมคะคุณวิชาญ
สะพานเก่านะฮะ ประมาณ
นี่นะคะสะพาน
2473นะครับ
เป็นสะพานเก่าที่ชาวบ้านใช้มานานแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช้มานานแล้วครับตั้งแต่ 2473 นะครับ
อ๋อ อ๋อตั้ง42473 นะคะ
ครับครับ
คุณจิรายุมาเที่ยวบ่อยไหม
ครับ
มาบ่อยครับพาคุณแม่มาที่นี่เนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าเป็นสิ่งที่คนกรุงเทพชั้นในต้องมา
แล้วคุณวิทย์ล่ะ
แล้วก็เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่ดีครับ
น่
อากาศดี แล้วก็มาปล่อยนกปล่อยปลานะครับแล้วก็มีตักบาตร
ตอนเช้าก็มีตักบาตรทางน้ำน่าจะเป็นที่แรกในที่เดียวในกรุงเทพแล้วนะตอนนี้
ทางน้ำนะครับ
ครับครับที่เดียวครับ
ไม่ยากครับวิธีการมาก็คือ search Google ตลาดน้ำขวัญเรียมโอ้โหที่นี่นะครับมีทั้งตลาดบรรยากาศสุดคึกคักเลยนะครับ
มาเลย นี่นะคะเคยพาไปแต่นะคะอะไรนะคะ
เดินทางไกลขั้วโลกเหนือครับ
ค่ะขั้วโลกเหนือหมื่นไมล์กับจิรายุนะคะ คุณวิทย์
วิเชิญครับ
วิทย์เชิญค่ะมีอะไรดีมั่งในเขตสะพานสูงนี่ตรงนี้เขตติดต่อหมดนะคะ
ก็ เมื่อกี้ ใช่ครับก็เมื่อกี้ก็ได้มาทำบุญตักบาตรครับ ก็เป็นครั้งแรกของผมอะครับที่ได้มาตักบาตรทางน้ำ อยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับ ถ้ายังไม่เคยก็ต้องมาลองดูครับ
อ่า
ได้บรรยากาศดีมากๆเลยครับ
ได้บรรยากาศดีนะ แล้วก็อากาศดีๆค่ะ
มากครับวันนี้อากาศ
เราได้มาสวดมนต์กันแต่เช้าวันนี้เป็นสิริมงคลนะคะ นี่ตอนนี้สุดารัตน์ถือไลฟ์เองแต่เลยไม่เห็นหน้านะคะ เพราะว่าทำไม่เป็นนะคะ ว่าจะทำยังไงให้เห็นหน้าเราเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ไม่ได้ <laughs> นี่แหละค่ะถ้าอยากให้ดูบรรยากาศค่ะ ดูบรรยากาศอีกนิดนึงกับสามหนุ่มสามมุมนะคะ คุณวิชาญมินบุรีนะคะ คุณวิทย์ก้องธรณินสะพานสูงนะคะ และคุณจิรยุห่วงทรัพย์ค่ะ เขตคลองสามวานะคะค่ะ
ช่างภาพกิตติมศักดิ์ครับวันนี้
นะคะ นี่ค่ะ Hi,
Hi, how are you?
<laughs> how are you?
I'm well. How are you?
Yeah, are you enjoy?
Beautiful, lovely.
Yeah.
Thank you.
Oh, we happy.
Very happy. Very happy. It is lovely.
<laughs>
Thank you.
Yeah, thank you so much. I hope you enjoy here.
Happy New Year.
<laughs> Happy New Year too ค่ะ
Bye.
ขอบพระคุณค่ะ Happy New Year too. อ้าว ตอนนี้ก็เดี๋ยวฝั่งนู้นก็พระเริ่มสวดทำวัดกันแล้วนะคะค่ะ ด้านนู้นคือฝั่งใต้เป็นวัดบางเพนใต้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาตรงนี้นะคะ เราจะมาที่สะพานค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเป็นพิธีกรต่อนะคะ ขออนุญาตเป็นต่อนะคะ ค่ะ เราเห็นความสวยของสะพานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันนะคะ ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ
นะ
ค่ะ เดี๋ยวเรานั่งคุยกันตรงนี้ไหมคะ เราก็จัดกันแบบสดๆนะคะเนี่ย <laughs> เรามานั่งคุยกันตรงนี้ไหมคะนั่งคุยกันตรงนี้นะคะ ตรงนู้น
ครับครับเสร็จ
เอาไปที่ตรงนั้นหน่อยไหมคะ
ข้างบน ข้างบน
โอ้ต้องขอบคุณ
โอ้
ทีมงานนะคะ ผู้จัดการทีมที่เข้มแข็งนะคะ เก้าอี้ไม่เป็นเอาเก้าอี้ค่ะนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ
อะไร
ไม่เป็นไรค่ะ
อะไร
นิดหน่อยค่ะ ก็เรามานั่งคุยกันนะคะ นั่งบ้างยืนบ้างนะคะ ขออนุญาตจะหักไหมคะเนี่ยเห็นเขาบอกข้างหลังหัก <laughs> เชิญเลยค่ะพี่วิชาญ
เดี๋ยวอ่ะ
พี่วิชาญเดินนั่งนี่ดีกว่าถ้าทางมันจะหักมันจะหักข้างพี่วิชาญ <laughs> โอ้โหโยกโยกจริงๆค่ะอ้าวมายืนได้เลยนะคะ น้องๆน้องๆเข้ามายืนกันได้เลยนะค่ะ เรายืนคุยกันเนาะสบายๆนะคะ ก็วันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ตลาดน้ำขวัญเรียมมาพูดคุยกัน เราได้มาเห็นบรรยากาศนะคะที่ตลาดน้ำขวัญเรียมแล้ว เราก็อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยในตลาดเมื่อกี้เราเห็นริมคลองนะคะ อยากให้กล้องแพนไปด้านหลังนิดเดียวค่ะ
ผมสองทีนะอะไรเนี่ย
มีของให้ทานเยอะแยะไปหมดแพนไปนิดนึงนะคะแพนไปนิดนึงนะคะ มีของให้ทานเยอะแยะไปหมดค่ะ สามารถที่จะมาทานได้นะคะ วันนี้เราจะมาคุย กันค่ะกับ พี่น้องประชาชนนะคะ ในเขตมีนบุรีสะพานสูงแล้วก็ คลองสามวานะคะรวมทั้งบึงกลุ่มนะคะคันนายาวด้วย ที่นี่เนี่ยจะเติมเนี่ยก็เป็นสภาพก็คือเป็นนานะคะแล้วก็ตอนหลังความเจริญเข้ามาก็จะมีหมู่บ้านจัดสรรเข้ามาเยอะอันความเดือดร้อนที่นี่ก็จะเป็นในเรื่องของ สาธารณูปโภคสาธารณูปการนะคะต่างๆที่อาจจะเป็นเพราะว่าเมืองเติบโตโดยไม่มีผังเมืองก็ พวกเราเนี่ยเป็นสสที่นี่อย่างเขตนี้เป็นเขตของหน่อยนะคะ หน่อยมาเป็นสสที่นี่น่าจะกี่ปีแล้วคุณวิชา
ครับ คุณหญิงเป็นตั้งแต่ปี
ได้เป็นสสนี่
2500 นะครับ 30 ฮะปี 29 30 ช่วงนั้นเลยครับ
แก่ค่ะแก่28 29 30นะคะใช่ใช่28
ครับ
29 30นะคะ
ครับ ครับ
ก็นานมากแล้วนะคะอยู่การเมืองมา26ปีแล้วนะคะเมื่อกี้นี้ก็เจอพี่น้องเก่าเก่าแก่หลายหลายท่านนะคะแต่ก็ยังดีใจที่ว่าทุกคนยังแข็งแรงอยู่นะคะก็ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ การพัฒนาและความเป็นอยู่ในของที่นี่แล้วก็รวมทั้งเรื่องของ สภาพของ เศรษฐกิจนะคะ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ที่เดินถามก็บอกว่าเศรษฐกิจยังไม่ดีนะคะเศรษฐกิจยังไม่ดีอันนี้คือปัญหาว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือการทำให้เศรษฐกิจการค้าหมุนเวียนเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะ
ครับ
เศรษฐกิจที่ไม่ดีเนี่ยเรามองว่า มาจากปัญหาก็คือว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศซึ่งเป็นคนตัวเล็กๆที่อยู่ในเมืองคนตัวเล็กๆที่เป็นเกษตรกรนะคะไม่มี รายได้ก็คือเกษตรกรก็พืชผลเกษตรตกต่ำนะคะ คนในเมืองเองก็เลยขายของไม่ได้เมื่อขายของไม่ได้ก็เงินไม่หมุนเวียนโรงงานต่างๆก็ ขาดสภาพคล่องนะคะก็คือขายของ ผลิตมาแล้วก็ขายของไม่ได้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราจะต้องสร้างให้คนไทยเนี่ยมีความแข็งแรงด้วยตัวเองก็คือยืนอยู่บนขาของตัวเองได้ด้วยการมีรายได้ที่ดีก็คือรายได้เราก็นโยบายของเราก็คือการยกระดับนะคะรายได้ขั้นต่ำของคนส่วนใหญ่ของประเทศเพื่อให้เกิดการค้าขายได้ดีเกิดการ หมุนเวียนของเงินนะคะได้ดีนะคะก็เดี๋ยววันนี้เราจะขออนุญาตเดินพาเดินชมอีกเล็กน้อยนะคะเพื่อให้ดูว่าตลาดขวัญเรียมมีอะไรแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่ามีร้านค้าอะไรตรงนี้อีกสักหน่อยนะคะไปชิมไปชอบชิมชิลกันนิดนึงนะคะไปชอบชิมชิลกันนิดนึงนะคะ
ลุงถั่วพา
อ้าวลุงถั่วอยู่ไหนคะเจ้าของอันนี้ค่ะลุงถั่วนะคะเจ้าของตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะลุงถั่วนะคะคุณชวริตนะคะเป็นเจ้าของตลาดน้ำขวัญเรียมเดี๋ยวพาชอบชิมชิลเลยค่ะนะคะเริ่มจากร้านไหนดีคะลุงถั่วเอาเริ่มจากร้านไหนคะร้านนี้ก่อนไหมคะ ค่ะ สวัสดีค่ะร้านนี้ขายอะไรบ้างเอ่ยจากที่ไหนบ้างคะขายของอร่อยหลายที่
จะรวมค่ะรวมของ อร่อยอร่อยแต่ละที่มา
น่าทานมากเลยนะคะนี่ดูสิคะนี่มีถั่วใครชอบถั่วบ้างคะใครชอบถั่วบ้างนะคะนี่ถั่วตัดอร่อยเค้กมีหลายชนิดมากเลยดูใกล้ๆเลยค่ะไหนแนะนำหน่อยนะคะนี่คือเค้กฟู
ตัวนี้จะเป็นชิฟฟ่อนค่ะ
เค้กฟูนะคะเขาเขียนว่าเค้กฟูนะคะแล้วก็อันนี้บ้านโปรดปานเป็นเค้กอะไรคะ
เป็นเค้กไข่นมสดค่ะ
เค้กไข่นมสดอันนี้ล่ะคะ
เป็นพายค่ะพายมะพร้าว
อ๋อพายมะพร้าวอ่อน coconut pie นะคะและนี่เป็นอะไรคะ
เป็นเค้กลาวาค่ะ
อ๋อเค้กลาวาเป็นยังไงคะ
น้ำลาวาราด
อ๋อไม่มีลาวาราดลาวานี่เป็นนม
เป็นนมกับมะพร้าว
อ๋อนมกับมะพร้าวอุ้ยน่าทานเลยนะคะ แนะนำไปน้ำลายไหลเลยนะคะอ๋อเค้กฟูนี่มีหลายหน้านะคะมีหลายชนิดและนี่อะไรคะเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นเนยนุ่มค่ะ
อ๋อเป็นเนยนุ่มอ๋อน่าทานจังเลย น่าทานทั้งหมดเลยนะคะแต่เจ้าของตลาดไม่ควรจะทานนะคะเพราะว่า ดูท่านสุขภาพยังไม่ firm นะคะเพราะว่าอ้วนเหลือเกิน <laughs> อ้วนเหลือเกินนะคะค่ะ ต่อจากนี้เราเดินย้อนกลับไปหน่อยนึงนะคะไปดูอาหารต่อนะคะด้านนี้เป็นอะไรคะ
เป็นขนมทอดสเปนค่ะ
อ๋อเป็นขนมทอดสเปนนะคะไหนโชว์ได้ไหมคะหยิบขึ้นมาโชว์เรียกว่าชูโรสนะคะเรียกว่าชูโรสนะคะนี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ น้ำมันทอด ต้องไม่ทอดซ้ำนะคะต้องน้ำมันต้องใหม่เสมอนะคะสุขภาพคนเราถึงจะดีแต่สวมวิญญาณ
ครับ
รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขอีกแล้ว
รับดีอยู่แล้วครับครับ
ค่ะก็คือไม่อย่างสมัยที่เราทำงานเราจะมาเดินตรวจตลาดกันประจำนะคุณวิชาญนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
มาเดินตรวจตลาดเราก็จะมาดูเรื่องของมาวัดอาหารปลอดภัยไหมมีสารพิษไหมมีสารตกค้างมีบอแรกมี อะไรนะฟอร์มาลีนไหม
สิ่งเจือปนทุกอย่างครับ
นะคะเพราะคนไทยเนี่ยเป็นมะเร็งเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะคะและเป็นอันดับหนึ่งเป็นอัตราการตายอันดับหนึ่งผัดกันกับ อุบัติเหตุนะคะและที่สำคัญคืออันดับหนึ่งในเอเชียแล้วเพราะว่าคนไทยเสพ รับบริโภคสารพิษเยอะนั้นตอนที่พวกเราเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเราจะทำโครงการ Food Safety นะคะทำโครงการอาหารปลอดภัยทำโครงการ Quality ตัว Q นะคะเราก็จะมาตรวจตลาดอยู่กันเป็นประจำว่าตลาดแต่ละตลาดเนี่ยมีอาหารคุณภาพหรือไม่นะคะก็อย่างอันนี้ก็เป็นร้านขนมนะคะร้านขนมเครือทิพย์ร้านขนมเครือทิพย์นี่ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ ร้านขนมเครือทิพย์เนี่ยแต่ก่อนบ้านเนี่ยอยู่ซอย1ลาดพร้าวขนมเครือทิพย์นี่จะอยู่ปากซอย1ลาดพร้าวเป็นร้านประจำตั้งแต่เด็กนักเรียนเรียนเซนโยค่ะเป็น ร้านที่บ้านตั้งแต่คุณยายคุณแม่ซื้อประจำที่ร้านเครือทิพย์แล้วก็มาเจอกันอีกที่นี่นะคะเป็นร้านอร่อยค่ะรับรองอร่อยมากเป็นขนมไทยนะคะอร่อยทุกอย่าง ไม่ได้ใส่สาร กันบูดและก็ไม่ได้ใส่สารเจือปนใดๆใช่ไหมคะนี่แหละค่ะคือขณะนี้นโยบายของเรา ก็อยากจะเอานโยบายของ Food Safety ของเรากลับมานะคะแต่ก่อนเราทำ Clean Food Test เราทำ Food Safety นะคะ ให้ตัวคิวกับร้าน ที่ขายวัตถุดิบ เช่น ร้านหมู ร้านเนื้อ ร้านผักนะคะว่า ต้องผลิตโดยที่จะไม่ใส่สารปนเปื้อน อย่างเช่น หมูก็ต้องไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดง ปลาก็ต้องไม่ราดฟอร์มาลีน ผักดองนะคะก็ต้อง ดองโดยธรรมชาติ ไม่ใช่ใส่สารอะไรต่างๆ ตอนนี้เราเองก็ ได้มีการ ถามว่าเรารู้สึกว่าขณะนี้เนี่ยความหย่อนยานในเรื่องของ Food Safety เนี่ยมันหย่อนยานไปมากนะคะ เราก็เลยจำเป็นจะต้อง ผลักดันก็จะเป็นนโยบายค่ะ เราจะนโยบายของอาหารปลอดภัย เข้ามานิดนึงค่ะ จะนโยบายเรื่องของอาหารปลอดภัยนะคะ เข้ามาแล้วก็จะมาดูแลเรื่องความปลอดภัยในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของ สารปนเปื้อนต่างๆ ไม่ให้เกิดปัญหานะคะกับสุขภาพแล้วก็คนไทยเนี่ยเสียชีวิตด้วย โรค มะเร็งมากที่สุด การที่เราจะกลับเข้ามา ฟื้นฟูโครงการ Food Safety เป็นสิ่งจำเป็น แล้วก็จำเป็นที่จะต้องให้ประชาชนเนี่ยนะคะได้รับทราบด้วยว่าอาหารแต่ละชนิดมีความปลอดภัย การกลับไปรับรองอาหารปลอดภัยต้องมีนะคะ ซึ่งถ้าท่านวิชากลับมาทำงานก็ต้องดำเนินการตรงนี้ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านกุ้ยช่ายนะคะ เดี๋ยวจะพาชมอีก2-3ร้าน แล้วก็คงจะต้องบอกลากันที่ ตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ ที่นี่ขายอาหารเหนือใช่ไหมคะที่มีไส้อั่วจากไหนคะเนี่ย ไส้อั่วจากเชียงใหม่นะคะ แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่มนี่ค่ะน้ำพริกหนุ่ม เย็นเจี๊ยบเลยค่ะน้ำพริกหนุ่มออกจากตู้เย็นเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะของโปรดสุดารัตน์มากเลยค่ะ แคบหมูค่ะโปรดมากเลยค่ะ อร่อยนะคะ ยังไงก็มาเที่ยวตลาดน้ำขวัญเรียมมาร้านสุดท้ายค่ะ เจ้าของร้านยิ้มหวานเลย เค้กทุกอย่างเลยทำเองไหมคะ อ๋อค่ะ แล้วก็ ขายดีไหมคะเนี่ย พอโอเคนะคะพออยู่ได้นะคะแต่ว่าเค้กเยอะมากเลยนะคะน่าทานมากนะคะน่าทานมากค่ะ ค่ะเชิญนะคะค่ะ ก็วันนี้ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ เอามีหมูย่าง ของตลาดเจ้าของตลาดแนะนำหน่อยค่ะว่าไงบ้างคะ
เป็นหมูย่างเมืองตรังนะครับ ที่ยังมีเจ้าเดียวเท่านั้นในประเทศในกรุงเทพนะครับ
นะคะหมูย่างเมืองตรัง
ซึ่งยังครับผม
ที่ไม่ได้อยู่เมืองตรัง
ใช่ครับ
ค่ะ
ยังยืนอยู่ได้ในทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
หมูย่างที่อื่นน่ะหมดแล้ว
อ๋อตรงนี้น่าสนใจค่ะเดี๋ยวหยุดนิดนึงนิดนึงค่ะหยุดนิดนึงค่ะ ตลาดน้ำมี2ชั้นนะคะทันสมัยมากค่ะมีลิฟต์ค่ะลิฟต์บริการฟรีสำหรับผู้สูงวัยสตรีมีครรภ์เอ๊ะเรามีป่ะเนี่ย คนพิการนะคะนี่ค่ะใครเคยมาเที่ยวแล้วเล่าให้เราฟังด้วยนะคะว่าเป็นยังไงหรือว่าใครยังไม่เคยมาเดี๋ยวจะให้เจ้า ของตลาดบอกนะคะไม่ได้เปิดไงนะคะเรื่องเจ้าของตลาด อ๋อ นี่ค่ะมีลิฟต์นะคะ สำหรับผู้พิการผู้มีครรภ์นะคะแล้วก็ผู้สูงวัยนะคะ เป็นบริการที่ดีของตลาดน้ำนะคะขอปรบมือให้ ตลาดหน่อยค่ะ ไปดูหมูย่างแต่หมูสวยชอบหมูย่างมากนะคะขอให้ ตลาดหมูย่างนะคะโอ้โหทั้งตัวเลยค่ะน่ากลัวมาก มาทั้งตัวเลยพี่นะเวลาพี่ย่างทำไงเนี่ย เตาอบเหรอคะ เตาอบใหญ่ๆย่างใหญ่เลยนะคะแล้วย่างตัวนึงนี่ย่างนานแค่ไหนคะเนี่ย
ใช้เวลาย่าง2 ถึง 3 ชั่วโมงในการย่างครับผม
2 ถึง 3
แต่ขั้นตอนเยอะครับผม
ไม่กล้าดูหน้าเลย ขั้นตอนเยอะมากแล้วเรา หมักอะไรอะ หมักเครื่องลงไปในไส้เขาเงี้ยเหรอคะอ๋อยัดเข้าไปในตัวเขา
ใช่ครับหมักเครื่อง
โอ้โหพี่ ดูเลยนะคะมีการแบบผ่าให้เห็นสดๆ โอ้โห เดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวดูนะคะผ่าสดๆมันทั้งนั้น คอลลาเจนสูง คอลลาเจนสูงอ๋อเครื่องจะอยู่ข้างใน
ครับผม
เอาเครื่องอยู่ข้างในโอเคค่ะค่ะ หอมมากค่ะหอมหอมมากจริงๆค่ะหอมมากจริงๆหอมมากจริงๆค่ะ
ให้ชิมครับ
หอมมากจริงๆค่ะหอมมากจริงๆนะคะก็วันนี้เราคงต้อง คุณทัวร์มีอะไรที่จะช่วยบอกได้ไหมคะตลาดน้ำขวัญเรียมอยู่ที่ไหนคะเจ้าของตลาดช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ตลาดน้ำขวัญเรียมอยู่ รามคำแหง185 กับ 187 นะครับ
มายังไงอะคะ
search ใน Google ได้เลยครับ
ค่ะ
นะครับ
เปิดวันไหน
ก็ เปิดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์และก็เสาร์อาทิตย์ของทุกวันนะครับของทุกอาทิตย์
ค่ะ แล้วตักบาตร
แล้วก็มีประเพณีที่สำคัญที่สุดก็คือเหลือแห่งเดียวในประเทศนะครับคือตักบาตรทางน้ำนะครับเรายังดำรงวิถีโบราณอยู่
กี่โมงคะตักบาตรทางน้ำ
แล้วก็ ประมาณ7 โมงครับถึง9 โมงนะครับแล้วจากนั้นก็ทานข้าวทานอาหารเช้ากันแล้วก็เย็นๆมาเที่ยวกันอีกที
นะคะได้อยู่ได้ทั้งวัน
แล้
ได้ทำบุญได้มาช็อปชิลๆนะคะแล้วก็ได้ฟังเทศน์ด้วยนะคะ
วก็มา สักการะอนุสาวรีย์รูปปั้นลูกหมอนะครับของขวัญเรียมเป็นนิยายอมตะนะครับของความรักของหนุ่มสาวนะครับ
เอาเรื่องของลุงก่อนเนี่ยของเรียมเนี่ย
คงไม่ใช่นะฮะของณเดชน์กับยาย่า
อ๋อณเดชน์กับยาย่าอ๋อคิดว่าลุงเป็นณเดชน์ อาสาเป็นยาย่าก็ได้
ต้องมาชิมหน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะนี่นะคะ อ้าวให้ดูนะคะนี่นะคะหน่อยใส่ที่ดัดฟันอยู่เนี่ยขออนุญาตให้คุณวิชาช่วยชิมให้
คุณวิชัย
หน่อยพี่หน่อยใส่ที่ จัดฟันนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญนั่น น้องฤทธิ์ตินแทนหน่อยนะคะ พอดีจากที่จัดฟันอยู่ก็วันนี้ก็คงจะขออนุญาตนะคะ ลากันที่ตลาดน้ำขวัญเรียมหน้าร้านของนายน้อยหมูย่างเมืองตรังนะคะค่ะก็ว่างๆมาเที่ยวนะคะเดี๋ยวขอให้ ทุกท่านมีความสุขปีใหม่นะคะปีใหม่นี้ อะไรที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเป็นสิ่งที่เป็น ความไม่สำเร็จทั้งหลายทิ้งไปกับปีเก่านะคะปีใหม่ปีนี้เป็นปีสำคัญที่เราจะเลือกอนาคตแล้วก็เลือก ความหวังของเราได้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขปีใหม่สุขภาพแข็งแรงนะคะสมหวังสมปรารถนาทุกประการเมื่อเช้าเราทำบุญกันนะคะก็ขอให้ทุกท่านส่งบุญให้ทุกท่านมีความสุขด้วยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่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 ะ